สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ซื้อของออนไลน์แล้วโดนโกงต้องทำอย่างไรนะคะ จะมาคุยในหัวข้อ เอกสารหลักฐานที่เราต้องเตรียมก่อนที่เราจะไปแจ้งความนะคะ ถ้าเราเตรียมเอกสารหลักฐานเนี่ย ดีนะคะ เราก็จะไม่ต้องวิ่งกลับไปกลับมานะคะ ก็จะไปถึงแล้วก็แจ้งความแล้วสามารถที่จะอายัดบัญชีได้เลยนะคะ ก็เอกสาร ชุดที่หนึ่งนะคะ เอกอันแรกนะคะที่ต้องเตรียมก็คือหลักฐานการแชท ระหว่างคนซื้อกับคนขายนะคะ รวมถึงหลักฐานที่ แสดงว่าอ่านแล้วไม่ตอบ หรือออนไลน์อยู่ที่มันมีจุดเขียวๆในแชทนะคะ แต่ไม่ตอบหรือ หลักฐานที่แสดงว่าเราเนี่ยโดนพ่อค้าแม่ค้าขี้โกงคนนั้นเนี่ย บล็อกแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นว่าไม่สามารถติดต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่สองก็คือข้อสองนะคะ ก็คือโปรไฟล์ Facebook หรือเพจ Facebook หรือ ไลน์ ของคนขาย หรือกรณีที่เป็นเว็บไซต์ก็คือ capture หน้าเว็บไซต์ไปนะคะ อันที่สามก็คือ โพสต์ที่พ่อค้าแม่ค้าขี้โกงเหล่านั้นนะคะ ลงขายของ ถ้าเขาโพสต์หลายที่หลายกลุ่ม ก็ให้ capture ไปให้หมดนะคะ เพราะว่าการที่โพสต์หลายกลุ่มนะคะ โพสต์ลงออนไลน์ โพสต์ลงโซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี ไลน์ หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ที่เป็นช่องทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันจะสื่อแสดงให้เห็นว่ามันเป็นการโกงประชาชนได้นะคะ เพราะว่าเป็นการเผยแพร่นะคะ ข้อมูลอันเป็นเท็จ นะคะ ไปทางโซเชียล สื่อโซเชียลนะคะ อันนี้จะจะสามารถที่จะเอาผิดนอกจากที่จะโกงของเราแล้วเนี่ย โกงโกงการซื้อของเราแล้ว ยังสามารถที่จะเอาผิด การนำเข้าข้อมูลที่เป็นเท็จเข้า คอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้แคปไปให้หมดเลยค่ะนะคะ ให้ค่อยๆทำอดทนใจสู้นะคะ ในการที่เราจะฟ้องดำเนินคดีคนโกงเหล่านี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คืออันที่สี่นะคะ อันที่สี่ สลิปการโอนเงินนะคะ สลิปการโอนเงิน ที่เราโอนเงินไปให้เขานะคะ และก็ถ้าจะให้ดีเราควรจะแคปตรง แชทที่มีระบุว่าให้โอนเงินเข้าชื่อนี้นะคะ เลขที่บัญชีนี้ธนาคารนี้ พร้อมเพย์อันนี้อย่างนี้ด้วยนะคะ และถ้าหากมีเล่ม มีหน้าเล่มของคนโกง หรือมีบัตรประชาชนของคนโกงเนี่ย ก็แคปไปด้วยนะคะ ทำการแคปถ่ายเอกสารไปด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีนะคะ พอดีมีบาง บางคนถาม ถามมาว่า ผมไม่ทราบเลยว่าเขาที่อยู่ที่ไหน เขาเป็นใคร ผมมีแค่สลิปโอนเงิน ไม่เป็นไรค่ะ อันนั้นเป็นหน้าที่ของทางคุณตำรวจที่เขาจะดำเนินการสืบสวนสอบสวนให้เรานะคะ เราก็นำหลักฐานเท่าที่เรามีเนี่ยไปนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อได้เอกสารทั้งหมดที่กล่าวมาแล้ว สี่ ข้อนะคะ สี่ ข้อนะคะ ก็ให้ถ่ายเอกสารรวม สาม ชุดนะคะ ถ่ายเอกสารรวม สาม ชุด ชุดที่หนึ่งให้เก็บไว้กับตัวตลอดนะคะ เก็บไว้ให้ดีอย่าหายนะคะ ชุดที่สองก็คือนำไปแจ้งความแล้วก็มอบให้ตำรวจนะคะ ชุดที่สามเนี่ยเราก็เตรียมไว้เพื่อเอาไปให้กับธนาคารนะคะ เอ่อ สามชุดนะคะที่เราต้องทำสำเนาไว้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์นะคะ ว่าซื้อของออนไลน์แล้วโดนโกงเราต้องทำอย่างไรบ้าง วันนี้ก็มาคุยให้ฟังเรื่องเอกสารที่ต้องเตรียมไปแจ้งความนะคะ แล้วก็การถ่ายสำเนาควรจะถ่ายสามชุดนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอให้ปลอดภัยจากการถูกโกงทั้งปวงนะคะ สวัสดีค่ะ